สวัสดีครับพี่น้อง หดสวนอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง หนาวหนาว นี่ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องโอ้แตกยอด สุดยอดเลยเดี๋ยวอีกสิบห้ามื้อเจอกันครับพี่น้อง คนอีก นี่ เห็นบอกกอนิดหน่อยก็แตกดีขนาดพี่น้องนี่ ตามลำต้นตามนี้ก็แตกโอ้ยได้ผลได้ผลครับพี่น้อง ว่าผมใส่ปุ๋ยเม็ดไปแล้ว <laughs> ซื่อๆอยู่นะพี่น้อง มันบ่ละลายน้ำบ่ไหลหรือมันบ่ละลายพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่แตกมันคือกอเห็นบ่นี่ โอ้ยได้การได้การได้การ อยากให้มันแตกพุ่มนะปีนี้จะเอาเพราะมันจะเอาเสื้อมามันลงนะครับเพราะปีบางยานี่มันออกสองหมู่พี่น้องเฮ็ดนะ แต่ผมบ่ได้ถ่ายดอกตอนนั้นเห็นบ่ ผมอยากให้มันแตกพุ่มนะคือซ้ำๆนี่ก็ได้ครับพี่น้อง เออสิปีนี้สิ เอาเสื้อซื้อเสื้อมาขวดละสองร้อยผมเบิ่งในเน็ตอยู่ เอามาผสมกับฝุ่น ขี้งัวครับพี่น้อง บ่แตกดีขนาดพี่น้อง โอ้ย ในการในการในการ อีกสิบห้ามื้อ เจอกัน พ่นอีกนะครับพี่น้อง อย่างน้อยมันต้องสองสามเทื่อแต่ว่าเทื่อเดียวมันได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่เทื่อเดียวได้ซ้ำนี่แล้วนะ แต่ก็คู่กออยู่นะแต่บางกอมันก็เริ่มเริ่มเริ่ม ในการในการในการ บรรยากาศ ตะเวนอ่อนๆแดดอ่อนๆพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งตลอดนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมแน่ครับพี่น้อง วัยรุ่นทำสวนครับวัยรุ่น ป่าสวนเห็ดฟาร์มสวัสดีครับ